สวัสดีครับทุกคนก็มาเจอกับน้องอีกแล้วนะครับ ก็ตากำลังทำปูกระเบื้องอยู่นะครับ นี่ตาก็กำลังทำปูตาครับ ผมขอถามหน่อยทำไมเราถึงต้องต้องทุบทุบกระเบื้องเหรอครับ
เคาะเคาะเพื่อให้ได้ระดับ
เพราะ เพื่อให้เราได้ระดับครับ
อืม
ท่านผู้ชมก็แบบนี้แหละครับแล้วก็จะมีปูนอยู่ตรงนั้นครับ ใช้ทางเล่นนะครับผมผมก็
พูด พูดยัง
ตรงนั้นครับ แล้วก็กระเป๋งกระเป๋งกระเป๋ง
พูดยัง ไปงู้นไปอย่าลงมางี้
ครับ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 แค่แค่ถ่ายวิดีโอครับตา
อืม
นี่ก็มีน้ำครับทุกคนสังเกตอะไรเปล่าครับ เส้นสีเหลืองมองเห็นกันบ้างไหมครับ
เส้นระดับ
ใช่เส้นระดับครับ ใช้การวัดระดับ ตาก็ทำตาแว่นใครตกอะครับ ตา
อืม
แว่นใครตก
ไหนอ๋อไม่ตกครับวางไว้
นะ อ๋อวางไว้เหรอครับนี่ครับก็เป็นแบบนี้ครับ แล้วตาต้องตาครับแล้วทำไมเราถึงต้องใช้ไม้จิ้มฟันต่อกันเหรอครับ
อ๋อมาจิ้มฟันใส่ไว้เพื่อให้ได้แนวอืมสม่ำเสมอ
เหรอครับ
อืมให้ได้แนวอย่างสม่ำ
แล้วจะเสร็จกี่วันเหรอครับ
ให้ได้แนวอย่างสม่ำเสมอสองมิลขนาดระยะสองมิล
ครับยายม่วยครับ ออกถ่ายคลิปหน่อยครับ สงสัยยายม่วยน่าจะไม่ทุกคนก็คือยายม่วยก็คือเป็นน้องของ
ยายจะเข้าไปทำงาน
ยายช่วยนะครับ โอเคครับ
เอามารับทุนการศึกษา รับทุนการศึกษาหนึ่งร้อย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นยังเหยียบไม่ได้นะ
ออกมาได้หรือเปล่าเนี่ย
ครับยังเหยียบไม่ได้ทำไง ก่อน
Love you
ขอบคุณครับ
อ้าว
กำลังถ่ายคลิปอยู่พอดีเลยครับ
ไม่ได้จุ๊บเลย ตั้งใจเรียนหนังสือนะจ๊ะ ยายจะไปทำงานก่อน บาย
บาย
อืม
โอ้โหเดี๋ยวไอแพดตก
<laughs>
เอาละ
อันนี้คือคือกำลังทำน่าจะเสร็จกี่วันหรอครับ
ห้าวันครับ
ห้าวันห้าวันหรอครับทุกคนก็ลองไปพิจารณาเองนะครับ ไปลองทำเองนะ
อืม
ตาแล้วตาจะเอากระเบื้องอยู่ไหนครับ ไปเอาตรงนู้นใช่ไหมครับอ๋อเห็นข้างหลังมีกระเบื้องอยู่
ครับ อืม
เดี๋ยวตาต้องไปเติมเพิ่มตาต้องไปอยู่ตรงนู้นอีกใช่ไหมครับอยากรู้ตอนที่ตาวางกระเบื้องอยากรู้ว่าวางยังไงโอ้ตาครับทำไมตาถึงต้องกรีดเป็นแนวแบบนี้ครับทำไมตาถึงกรีด
ครับ อ๋อ เพื่อให้มันจับยึดติดเกาะกัน เดี๋ยวจะวิธีการวางกระเบื้องให้ดูนะ
ครับอยากรู้ครับว่าวางยังไงครับอยากรู้ครับว่าวางยังไง
แป๊บนึงแป๊บนึง
อยากรู้นะครับ ตาอีครับสวัสดีเข้ากล้องเลยครับจะเอาไปลงคลิป
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โจ๊กสวัสดีครับโจ๊กสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
โอ้ไม่หยุดตั้งแต่วันนี้
อ่า
อ้อ
หัวหน้าเขาก็ต้องทำแบบนี้ใช่ไหมครับคุณตาจุกครับ
สวย นั่งเล่นสบายเลยแอล
ครับ
เดี๋ยวให้สองร้อยให้ทิปสองร้อยกระจุก
นอนเล่นเลย โอ้ไลฟ์สดเลย
เดี๋ยวถ้าทำเร็วอ่ะเดี๋ยวให้ทิปสองร้อย
ไลฟ์สด
ทำไลฟ์สดไลฟ์สด
แล้วสดนะครับ
มันเป็นลูกมือตาเนี่ยครับ
แล้วสดแล้วก็นะครับ
ไล่สดตาทำงานนั่นน่ะ
มาเป็นลูกมือ
ตาเฮ็ดงานไล่สดนี่ไล่สด
อ่า จะรู้ครับว่า
ไลฟ์สด
เลย
ตอนลงรถโอ้ย
มันเป็นลูกมือ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายตอนอีกาจะมวยก่อนเร็วบ๊ายบาย
บายบา ย
อืม
จะดูตอนลง
ถ้าเกิดว่าบอ ไม่ไม่อยากไปซื้อเตียงใหม่นี่ เราซื้อไอ้นั่นมันได้ไหมครับ ล่อ ไอ้ลูกล่อมันน่ะ ล้อมันน่ะ
รอ
ถ้าถ้า
รองเท้าโคตรเปิดเลย
ก็คือให้มันเล็กลงเลยครับ
ฮะ
ช่างของเราเดี๋ยวจะให้ทิปสองร้อยนะคะถ้ารีบทำเร็ว
ล้อตัวนี้นะให้มันเล็กลง ได้ไหมครับ
ทำ
ๆระหว่างนี้เราไปรอชมกันครับ
เล็กมัน ตรงนี้นะ
ถ่ายได้อยู่นะครับ
เตียงอะไร
ถ้ามันสูงขนาดนี้นะถ้าถ้าเราใส่ล้อไอ้ ล้อเล็กลงแต่ว่าเป็นเหล็กที่มันแข็งแรง
อ๋อ
บรรยากาศก็เป็นแบบนี้
เพราะว่าจะไม่ได้ซื้อเตียง
เออ
ถ้าเราไปส่งที่เขาเราก็เอาอันนี้ใส่ในหนังความหมายเราบอกว่าเนี่ยมันสูงเลยเนี่ย
เออ ไปต่อกัน
อ๋อ
แล้วนั่นก็ได้
มันจะเปลี่ยนล้อไหม
ตาครับรีบเอาลง
มันก็จะลงกันหลายเติบเลย
ต้องทำแบบนี้ก่อนครับ อ๋อท้าย
ล้อไม่ตัวสูงมันจะพอดีบ่นะล้อเล็กกับย่านตัวสูงมันบ่มันน้อยนะนี่
หมดก่อนครับ
เอาต้องไปเบิ่งตัวนั้นต้องเบิ่งหาเบิ่งตัวนั้นหาเบิ่ง
มันล้อใหญ่ตัวสูงมันก็ใหญ่
อืม จะไปหาล้อใหญ่
หาล้อใหญ่ล้อเตี้ยของคนนี้
จะรองรับใช่ไหม
อยากดูตอนลงครับว่าลงยังไง
บาย
บายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม
โอ้ ลงแบบนี้ครับถ้าเทียบลงแล้วก็
<laughs>
ขอของเราครับเพื่อวัดระดับของเรานะครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเจอกันนะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลงคลิปนะครับ บ๊ายบาย.